ครับมะระจีน นะฮะที่ หมู่บ้านโพขวัญอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ของมะระนะนะ
กาหลงมาตรงอะ
ก็กาหลงมาตรงเนาะ
3 ไร่
3 ไร่ทำ3 ไร่นะครับ
ขอสอบถามวิธีการใช้โสมแดงนะฮะ เราปลูกมะระเริ่มฉีดได้ตั้งแต่มะระอายุเท่าไหร่
ปลูกลงหลุมได้3 วันก็ฉีดแล้วค่ะ
ฉีดเลย
จ้ะ
ใช้ปริมาณกี่ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
20 ซีซีอะ
20 ซีซีต่อน้ำ 20
บางทีก็10 ซีซี
10 ถึง 20 ซีซีต่อน้ำ20
จ้ะ
ลิตร
จ้ะ
ฉีดกี่วันครั้งครับเนี่ย
อ่า
7 วันค่ะ
7 วันครั้งหนึ่ง ตลอดไปเลยใช่ไหมฮะ
แต่ถ้าช่วงโตก็3 วันครั้ง
อืม
อ๋อถ้ามะระโตขึ้นมาอีกนิดระยะเนี้ยระยะแบบเนี้ยต้องฉีด3 วันครั้ง
3 วันครั้งก็ถ้าฉีดโสมแดงอะใบมันก็จะเขียวดีแล้วลูกก็ดก
ลูกดก
ออกดอกก็ดีผลผลิตก็ได้ดีกว่าเมื่อก่อนอะ
อืม
มีตัวไหนบ้างมีโสมแดงโฟเอล
มีโสมแดงกับอะมิโน
กับอะมิโน 2 ตัวแล้วก็ฮอร์โมนอื่นไม่ได้ใช้
จ้ะ ไม่ได้ใช้เลยอะ
เอาอะมิโนเอามาฉีดช่วง
ช่วงติดดอกอะ
อ๋อช่วงติดดอกแล้วใช้อะมิโนเสริมเข้าไป
ติดดอก อืม
โอ้ผิวสวยมากเลยนะครับ
ใช้โสมมันงามเลยก็เลยลด
มันงาม
คือ
ปุ๋ย
3 ไร่เนี่ยเมื่อก่อนเราใช้ปุ๋ยเท่าไหร่
ปกติอะใช้ร่องละลูกเลยอะค่ะ
อ๋อร่องละลูก
อืม ปัจจุบันนี้
แต่ตอนนี้ลูกเดียวหมดทั้งหมดเลยค่ะ
ฮะ
3 ไร่ใช้แค่ลูกเดียว
ลูกเดียว
จาก 3 ลูกเหลือลูกเดียว
ลูกเดียว จ้ะต่อ
จาก 3
โอ้โห
ครั้ง
ลูกเหลือลูกเดียว
อ๋อโอ้โหลดมาเยอะเลย
ประหยัดลง
ประหยัดลงเยอะ
แล้วหนอนเพลี้ยเชื้อราอะไรนี่ก็ยังไง
ก็ 50 ใส่ปกติ
เชื้อราก็ใส่ปกติ
ปกตินะ
ผสมไปด้วย
ผสม
ผสมไปด้วย
นะผสมเชื้อราผสม
ไปด้วย
อืม
ยากันหนอนไปตามปกติ
จ้ะ
ผสมกันฉีดเลยเนาะ
นั่นแหละจ้ะ
แต่ฮอร์โมนโสมแดงล้วน
อือฮึ
โสมแดงล้วนๆ
ๆนะ ไม่มี
แนะนำให้เพื่อนชาวนา ลดปุ๋ยลดยาหันมาใช้โสมแดงกันรถนี้มีเงินเหลือชีวิตลูกเมียจึงสำราญมีรถมีบ้านโสมแดงให้ฉันได้จริงๆ